เฮ้ยมันสร้างบ้านอยู่ในน้ำเลยอ่ะ เออมันก็ลอยคออยู่ในน้ำรออ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ไม่ต้องไม่ต้องรอไม่ต้องรอมาตรงจุดบูธเฮ้ยมาตรงป้ายนี้หน่อยป้าย bounty หน่อยเก็บได้คนนึง ยังคานอยู่
ไหนบอลตี้ยังไงวะ
อยู่ไกล
ป้าย bounty ตรงเนี้ย
อยู่ไกลน้อง
โอ้อยู่ตรงนี้เลย มันมาจากเหมืองมาจากเหมือง
ไหนวะ
สองคนช่วยด้วย
ข้างบนเหรอ
สามคน ล่วงหนึ่ง เฮ้ย ข้างๆกูข้างๆกู โอ้ยโดนลุมโดนลุมโดนลุม
โอ้ไม่มีใครอยู่ตรงมึงเลย <laughs> ไม่มีใครเขาอยู่ตรงมึงเลยเนี่ยเขาอยู่กลางน้ำมัน
โดนลุมโดนลุม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องกำลังไปช่วยกำลังไปช่วย
หมดแล้วเนี่ย ต้องวิ่งแล้วแหละ
วิ่งไม่ได้วิ่งไม่ได้กูโดนอยู่สี่ตัวห้าตัวเนี่ยลุมกูอยู่
ไม่พวกกูเนี่ยต้องวิ่งไปเนี่ย
โอ้ยไอ้เหี้ยสามตี้
หนีมาป้อน
น้อง
หนีไม่ได้หนีไม่ได้เลยโน้ตหนีไม่ได้ต้องสู้อย่างเดียว
น้องต้องยิง น้องต้องยิงจากในน้ำเลยนะเนี่ย
ลุมกูอยู่หกตัวเนี่ย โอ้โห
เดี๋ยวกูยิงปืนจากเรือขึ้นไปให้ กูไม่เห็นวะอยู่ข้างล่าง
โอ้ย
อุ้ยไอ้เหี้ยฉลามไอ้สัตว์เอ้ย
ถ้ากูเก็บได้หมดกูจะเป็นตำนาน
เออโซโซ่กูเห็นละฉลามแม่งชนกูขึ้นมาข้างบน
เดเดทางขวามา ทางทิศเจ็ดสิบแปด
เต็มเลย
ทางทางทาง
กระสุนกูหมด
ทาง ไอ
กูเก็บได้หมด
อะไรอะตู้เซฟ
ขาดอีกตัวหนึ่ง
เดเด
อ่าฮะ
ขึ้นไป
เรียกน้องทำไม
มามาให้ขึ้นไปช่วยไง
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วโอ้โห
กูยิงอยู่ข้างล่าง
อีกตัวเดียวกูจะเป็นตำนาน
เดเดถอยออกมาให้เขายิงคนเดียว
<laughs>
เขาเขาจะได้เป็นตำนาน
ช่วยอยู่เนี่ยห้าสาม อีกนัดนึง
เรียบร้อยกูเป็นตำนาน
ไม่มาอีกคนนึงเนี่ยล่วง นู่น
ร่วงไป
ไอ
นู่นหลัง
ตัว
ฉลามมันเสือกจริงๆเลย
หินหลังหิน
ไหน